มันไม่ใช่เสียงบันไดนะเพื่อน มึงพูดซะกูใจหายเลย มันบอกได้ยินเสียงคนอยู่แถวบันได อะไรวะ ไอ้เหี้ยห้องน้ำกูแง้มด้วย เฮ้ย มึงมาใช้ห้องน้ำบ้านกู มึงก็ปิดประตูหน่อยดิ เออ ฉันคิดว่า ฉันไม่รู้นะ แต่ทำไมฉันเห็นประตูหน้าบ้านฉันเปิด ชิบหายแหละ มึงเห็นขนาดนี้มึงยังจะไปอีกเหรอ เอาไปครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ย ไปกลับเข้าไปในบ้านกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ดู เฮ้ยเหี้ยอ่าเนี่ยครับทุกคนนี่คือเกม Story to Tell นะฮะ เรื่องราวก็แบบผมก็พูดไปแล้วเนาะ เออ ก็คือแบบเราเป็นเด็กผู้ชายอายุ สิบห้า ปีนะครับ ที่แบบเป็นนักพัฒนาเกม แหมคือนักพัฒนาเกมนี่ทำไมอายุเขาน้อยจังวะ เออ ถือว่าเก่งมากเลยนะครับ อายุ สิบห้า ปีเนี่ย อ่าโอเคครับทุกคน story นี้เขาบอกว่ามันจะให้อารมณ์แบบหลอนๆจิตวิทยานิดนึงนะ โอเค แล้วก็ระยะเวลาเล่นประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ไปครับทุกคนเราไปลุยกันเลยดีกว่า ไหนหลอนๆจิตวิทยานี่มันหลอนขนาดไหนครับ ผมอยากจะรู้ โอเคครับ สวัสดี ผมเนี่ยชื่อซีเบค ในโลกอินเทอร์เน็ตนั้นผมชื่อซีเบคนะและผมเนี่ยช่วงนี้ก็มีฝันร้ายอยู่บ่อยๆ ในช่วงฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบสาม แต่ซึ่งผมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะว่าผมเนี่ยย้ายบ้านเข้ามาอยู่กลางป่าแถวนี้แล้ว อ๋อ คือเหมือนตัวละครเราเนี่ยบ้านอยู่แถวกลางป่านะครับ อ๋อ นี่ไง อ๋อ แต่เดี๋ยวนะ ถ้าอันนี้บ้านเรา บ้านนี้ก็น่าจะเป็นเพื่อนบ้านเราหรอ หรือว่าอะไรครับทุกคน หรือว่าตัวเรามีบ้านสองอัน ไม่รู้นะครับ เออ แต่คือบ้านกลางป่านี่เป็นอะไรที่แบบว่าฝันร้ายสำหรับผมเลย ไม่ชอบเลย ประตูมันล็อกน่ะ กุญแจเนี่ยฉันซ่อนเอาไว้ใต้กล่องเครื่องมือ เอ เดี๋ยวนะครับทุกคน เขาบอกว่ากุญแจอยู่ใต้กล่องเครื่องมือ กล่องเครื่องมือมันอยู่ไหนวะ ส่วนใหญ่กล่องเครื่องมือเขามักจะเก็บไว้ในห้องนี้ใช่ไหม หรือว่าอะไร นี่ไง อ๋อไม่ใช่ครับ อันนี้เป็นวิทยุนะครับทุกคน อ๋อโอเค เจอแล้วครับทุกคน เอ้ย เดี๋ยวเกมนี้เปิดไฟฉายได้ โอเค อันนี้ก็เป็นกุญแจบ้านนะครับที่เราซ่อนไว้ตรงนี้ เดี๋ยวนะว่าแต่บ้านหลังนั้นนี่บ้านใครวะทุกคน ผมลองเดินไปดูได้ไหม ผมอยากรู้ครับ อันนี้บ้านใครวะ เออ อันนี้เหมือนมันไม่ใช่บ้านเรานะ บ้านเจ้าของบ้าน เอ้า เดินขึ้นไปไม่ได้ครับ โอเค งั้นเราปล่อยไว้ อันนี้เป็นห้องน้ำว่ะ แหม่ มีห้องน้ำ <laughs> ถ้าสมมุติเราปวดท้องขึ้นมาต้องมาเข้าห้องน้ำด้านนอกบ้านใช่ไหมเนี่ย ไปครับทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านเรากันเลยดีกว่า อันนี้เหมือนตัวเราน่าจะเพิ่งกลับเข้ามาในบ้านปะ เออ ฉันจำได้ ทุกครั้งที่ฉันเดินผ่านประตูนี้เข้ามาเนี่ย แล้วฉันก็ก้าวเข้ามาในบ้าน ฉันจะรู้สึกว่าอยากเข้าไปใช้ห้องน้ำทันที โอเค เหมือนเราพูดประมาณว่าเป็นนิสัยของตัวเรานะครับ ว่าแบบทุกครั้งที่เราเข้ามาในบ้านเนี่ย เราก็จะชอบแบบไปเข้าห้องน้ำอะไรงี้ โอเค แต่ก่อนอื่นครับ เอาขยะไปทิ้งก่อน ไปครับ แหม เด็กอายุสิบห้าปีอะไรอยู่บ้านคนเดียววะกลางป่าซะด้วยมึงจะเก่งเกินไปแล้วเพื่อน อันนี้เป็นเอ่อมึงมีค้อนไว้ทำไมเนี่ยฮะ มึงเอาค้อนไว้ในบ้านทำไมเอาไว้ให้เป็นเอ่ออาวุธของไอ้พวกฆาตกรที่มันบุกเข้ามาหรือไงวะเพื่อน โอเคครับทุกคน เหมือนเราน่าจะต้องไปเข้าห้องน้ำป่ะ อันนี้โอเคอันนี้ห้องน้ำนะครับที่เราตามหา และตัวกูแม่งไม่มีเงา <laughs> อ่าลองไปขึ้นไปชั้นบนดิ ชั้นบนบ้านเรามันมีอะไรวะ อันนี้ห้องนอน ส่วนที่กูไม่ชอบที่สุดภายในบ้านเป็นไรไม่รู้นะครับทั้งที่มันควรเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุด เป็นไรไม่รู้ผมเป็นคนที่ไม่ชอบห้องนอนนะครับเวลาเล่นเกมแนวนี้ ห้องนอนมันดูแบบเหมือนจะมีอะไรอ่ะทุกคนเข้าใจไหม เอาไปครับแล้วห้องนี้ล่ะห้องอะไร ห้องนี้ล็อกนะครับไม่รู้เป็นห้องอะไรน่าจะเป็นห้องของพ่อแม่เราเหรอ ผมไม่รู้ว่าตัวละครเราอยู่กับพ่อแม่หรือเปล่านะครับอันนี้ไม่รู้ สตอรี่ แบบว่าแน่ชัด อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าตัวละครเรามันยังไม่ได้ทิ้งขยะตอนแรกคิดว่าทิ้งแล้ว แบบอารมณ์ประมาณเฮ้ยพ่อมึงตายอะไรเนี่ย แอนดริว ไอแอนดริวไม่รู้กูว่ามันชื่อแอนดริวมึงมาทำอะไรเนี่ย เฮ้ย ขอโทษนะคุณเป็นใครน่ะแล้วมึงมาทำเฮียอะไรหน้าบ้านกู อะไรวะเนี่ย พอดีฉันเนี่ยมาจากกรมสถานีตำรวจนะฮะมึงเป็นตำรวจแล้วมึงมาที่นี่ทำไมเพื่อน แล้วนายเนี่ยได้ดูข่าวบ้างหรือเปล่าที่ฉันมาที่นี่เออผมไม่ได้ดูข่าวเลยครับมึงมาที่นี่ทำอะไรครับ <laughs> ก็พอดีพวกเราเนี่ยมีปัญหานิดหน่อยกับนักโทษที่มันหลบหนีออกมาอ้าวเอาแล้วก็คือเหมือนคนนี้พูดว่าแบบ เหมือนนักโทษหลบหนีเนี่ยมันหนีมาแอเรียนี้นะครับซึ่งตำรวจเขาก็ไม่รู้ว่ามันหนีมาตรงจุดไหนก็เลยต้องเคาะตามบ้านเพื่อเช็คนะครับ เออเขาเนี่ยหนีไปแถวๆในป่าแถวนี้แหละที่ฉันเห็นเขาล่าสุดนะ เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยพวกเราก็กำลังค้นหาเขาอยู่แถวๆแอเรียนี้ ระวังตัวด้วยแล้วกันนะไอ้หนุ่มเอ้ยโอเคผมจะระวังครับ โอเคเอาเป็นว่าให้ฉันรู้แล้วกันนะถ้าสมมตินายเนี่ยเจอเขานะโอเคนะเพื่อนโอเคเพื่อนเออชัดเจนเลยเพื่อน <laughs> โอเคครับทุกคนไอ้นี่มันก็พูดว่า มันแบบว่ามีเอ่อนักโทษหลบหนีนะครับอยู่แถวนี้นะฮะแล้วทำไมตำรวจ กูเพิ่งสงสัยนะตำรวจบ้านไหนแม่งแต่งตัวอย่างงี้วะ เอออาจจะเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ <laughs> โอ้โหแล้วทำไมมึงต้องแต่งเงี้ยเพื่อนมึงทำงานเป็นตำรวจอยู่ เออเอาขยะไปทิ้งครับทุกคน เนี่ยทุกคนครับ เอาหัวใจซะกูเกือบวายเลยครับไอ้ตำรวจเฮียนี่นะครับเอาโอเค พอเราทิ้งขยะปุ๊บไอ้ตำรวจนั่นก็หายไปแล้วนะครับทุกคน โอเคครับแหมหายไปกูค่อยแบบชื่นใจหน่อยนะตำรวจตำรวจเฮียอะไรไม่รู้นะแต่งตัวอะไรก็ไม่รู้อะ เอาเป็นว่าผมมาเข้าน้ำดีกว่าครับทุกคน ไปครับแหมทำธุระเข้าห้องน้ำ แหมแค่เปิดมามันก็จะเอากูตายแล้วนะทุกคนนะเออแค่ตำรวจนะมันจะเอากูตายอ่ะปิดโถครับปิดโถดิ เข้าน้ำเสร็จต้องปิดโถโอ้โหเฮียนี่ไม่ปิดโถซะด้วยกูนี่ชอบเลย <laughs> อย่างชอบเลยอ่ะ มีอะไรหรือเปล่า โอเค หลังจากที่ฉันทำธุระในห้องน้ำเสร็จแล้วเนี่ย ฉันจะไปที่คอมพิวเตอร์ของฉันเพื่อที่จะทำการบ้าน จัดไปไอ้น้อง อย่าให้เสียน้องชาย อย่าทำให้กูหัวใจวายตายก็พอ <laughs> มึงจะทำการบ้านอะไรก็ทำ เฮ้ย แล้วห้องนอนทำไมมันมืดจังวะ มันมีไฟให้เปิดป่ะวะทุกคน ผมรู้สึกมันมืดจังวะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน สวิตช์ไฟห้องนอนกูอยู่ไหน ไม่มีสวิตช์ไฟห้องนอน แล้วกูจะเปิดไฟยังไงอะเพื่อน แป๊บนึงนะ มันมันสวิตช์ไฟมันอยู่ตรงไหนวะ เอาเป็นว่าช่างแม่งอะกูกูมาทำการบ้านแล้ว กูกูมาทำเลยอะกูมาทำมืดๆอย่างนี้เลยอะโอเคไอ้เหี้ยแล้วเสียงใครเคาะประตูวะ ตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาเที่ยงคืนสี่สิบสองฉันได้ยินเสียงใครบางคนอยู่ตรงบันได หลังจากที่ฉันทำงานเสร็จแล้ว ฉันคิดว่าฉันควรที่จะไปเช็คสักหน่อย โอ้เพื่อน แต่เมื่อกี้เมื่อกี้มันเป็นเสียงคนเคาะประตูไม่ใช่เหรอ มันไม่ใช่เสียงบันไดนะเพื่อน มึงพูดซะกูใจหายเลย มันบอกได้ยินเสียงคนอยู่แถวบันได อะไรวะ ไอ้เหี้ยห้องน้ำกูแง้มด้วย เฮ้ย มึงมาใช้ห้องน้ำบ้านกู มึงก็ปิดประตูหน่อยดิ เออ ฉันคิดว่า ฉันไม่รู้นะ แต่ทำไมฉันเห็นประตูหน้าบ้านฉันเปิด ชิบหายแล้ว กูควรทำยังไงดีวะทุกคน ณ ณ ณ จุดนี้กูควรทำยังไง กูว่ากูควรกลับมาห้องนี้เว้ย แล้วก็แจ้งตำรวจไอ้สัส เฮ้ย แจ้งตำรวจเพื่อน โทรศัพท์อยู่ตรงนี้ โอเค แจ้งตำรวจไม่ได้ กูต้องเดินไปเช็คใช่ไหมเฮ้ มึงชอบใช่ไหมให้กูไปเช็คเนี่ย <laughs> มึงชอบใช่ไหมเพื่อน หืม มึงชอบให้กูไปเช็คใช่ไหม ได้ เฮ้ยเพื่อน มึงมาเข้าห้องน้ำบ้านกู แต่มึงไม่ปิดประตูนะ มันเหม็นขี้เพื่อน แม่งอยู่ในห้องน้ำแน่เลยทุกคนดูดิ แม่งปิด ปิดม่าน เฮ้ย แล้วประตูแม่งไม่ได้ปิด ไปปิดประตูก่อนดิ ปิดประตูก่อน เชี่ยกูว่าแม่งอยู่ในห้องน้ำบ้านเราชัวร์ เอาไงดีวะทุกคน กูควรทำยังไงดีวะ มันอยู่ในห้องน้ำบ้านกูชัวร์เลยอะ เอาค้อนไปสู้แม่งไหมสัตว์ เนี่ยมันอยู่ในห้องน้ำบ้านเราชัวร์เลย ทุกคนครับ เอายังไงดีครับคุณผู้ดู เปิดเลยไหมครับ ใส่เลยไหม ใส่เลยไหมครับ ประตูกดอะไรไม่ได้ครับ หรือว่ากูต้องเดินออกไปข้างนอกบ้าน กูไม่รู้นะ อ้าว นอกบ้านกูออกไปไม่ได้อะ อะไรวะ เชี่ย กูว่า กูว่าแม่งไม่ปลอดภัยแล้วไอ้สัส กูว่าแม่งไม่ปลอดภัยแล้ว เอาจริง จากสัญชาตญาณกูนะ กูว่าแม่งไม่ปลอดภัยแล้ว มันให้เรากลับขึ้นห้องใช่ไหม ใช่ไหมครับ กูกลับขึ้นห้องแล้ว อะไรอ่ะ อุ้ย อะไรเนี่ย เหมือนฉันจะจำได้นะว่าซิงค์ซิงค์ล้างจานฉันเผลอเปิดเอาไว้อยู่ฉันต้องไปปิดมัน มึงบ้าป่ะมึงบ้าไปแล้วเพื่อนเพื่อนมึงบ้าไปแล้วอ่ะ กูเพิ่ง จะเอาตัวรอดนะครับวิ่งขึ้นมาเกือบตายเมื่อกี้มึงจะให้กูกลับไปปิดซิงค์ล้างจานที่มึงลืมปิดเหรอ แม่งเอ้ย ตัวกูนี่แม่งสองร้อย ไอ คิว จริงๆเลย นี่ไงเตียงอ่ะมันซ่อนใต้เตียงได้นี่เห็นปะมันกดเตียงได้เว้ย โอ้แต่งซ่อนไม่ได้อยู่ดีใช่ไหม กูต้องไปปิดซิงค์ล้างจานจริงเหรอ มึงไม่คิดหน่อยเหรอเพื่อนว่าไอ้คนที่มันบุกเข้ามาในบ้านมึงเนี่ยมันจะเปิดล่อให้มึงเดินลงมาเพื่อนมึงไม่ฉลาดเลยอะเพื่อนอ่ะกูเดินไปก็ได้วะ มันมันมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยเสียงดนตรี เนี่ยปิดน้ำไปซะเออปิดน้ำจบจบปิดน้ำ เชี่ย เชี่ยกูวิ่งขึ้นบันไดกูวิ่งขึ้นบ้านแล้วสัตว์กูวิ่งขึ้นบ้าน กูวิ่งขึ้นบ้านแล้ว เชี่ย เชี่ยแม่ง โอ้ แม่งไอ้เหี้ยมันมีคนจริงๆในห้องน้ำอ่ะแม่งปิดประตูใส่เราด้วย โทรแจ้งตำรวจดิเอ้ามึงนั่งเล่นคอมต่อแทนที่มึงจะโทรแจ้งตำรวจ อะไรวะ ระหว่างที่ฉันกำลังทำการบ้านเนี่ยอยู่ดีๆ generator หรือไฟในบ้านฉันมันเกิดดับขึ้นมา ฉันจะต้องไปเปิดมัน ขอบใจมากเพื่อนที่มึงพูดแบบนั้น เฮ้ยเพื่อนแต่กูงงนะเพื่อนก็มึงนั่งทำมืดๆอย่างนี้ตั้งนานแต่พอไฟดับมึงกลับ มึงกลับอยู่ไม่ได้กูงงกับมึงจริงเพื่อนเฮ้ยเพื่อน ถ้ามึงบุกเข้ามาในบ้านกูมึงก็ตะโกนเรียกกูเลยเดี๋ยวกูต้อนรับมึงเองไอ้สัส ไม่ต้องหลบๆซ่อนๆโอเคนะทุกคนนะ การหายใจเฮ้ย ห้องน้ำมันไปแล้วเหรอวะ ไอ้เหี้ยมันขี้เสร็จแล้วแม่งก็ไปเลย ขอบขอบใจมากเพื่อน แต่คือมึงไม่ล้างไอ้เหี้ยรู้เลยปะเปิดประตูเลยนะทุกคนนะ เปิดประตูเลย เนี่ย generator โอเคฉันจะเริ่มทำการ start generator อ๋อเขาบอกว่ามันต้องใช้น้ำมันแล้วซึ่ง น้ำมันเนี่ยอยู่ในตู้เสื้อผ้าห้องเรา โอ้โหมึงให้กูวิ่งไปวิ่งมาเฮียเล่นกับใจกูจริงๆเลยแม่งเล่นกับใจกูจัดกูเดินออกไปกูโดนไหม โดน มึงเห็นขนาดนี้มึงยังจะไปอีกเหรออ่ะคือตัวเราไม่โง่อะเนาะตัวเรามันโง่อะทุกคนผมเข้าใจว่ะ ตัวตัวเราไม่โง่อะเนาะไอ้เหี้ยมันก็ต้องเดินไปอยู่ดีแหละไอ้เหี้ยไม่งั้นบทแม่งไม่ได้ มันมัน แล้วมันเดินไปห้องไหนกูอยากจะรู้ มันมีสองห้องเว้ย มันอาจจะเข้าห้องไปห้องนี้ก็ได้ไม่ก็มันอาจจะเข้าไปในห้องเรา ใช่ปะวะ ไม่แต่ หรือว่าเกมนี้ถ้าผู้เล่นฉลาด เราก็ไม่ควรเดินขึ้นไปเว้ย ใช่ปะวะ หรือว่ากูควรเดินขึ้นไปวะกูไม่รู้ว่ะ อ่ะกูเดินก็เดินวะมาดิมามาดิ เฮ้ยมันไม่มีอ่ะ ไปไหนของแม่งวะอ่ะอันนี้ อันนี้น้ำมันที่มึงตามหานะไอ้สัตว์เพื่อน น้ำมันที่มึงอยากได้อ่ะเพื่อนมึงได้แล้ว มันไปไหนอ่ะไอ้เหี้ยนั่นอ่ะมันไปไหนอ่ะที่มันเข้ามาในบ้านกูอ่ะ เชี่ย ตำรวจ ไอ้เหี้ยตำรวจช่วยกูทีสัตว์ แม่งมันมาแล้วตำรวจ ตำรวจแม่งไม่ช่วยเหี้ยอะไรกูเลยโอเค เราทำการเติมน้ำมันนะครับคุณผู้ดู เติมน้ำมันเข้าเครื่องปั่นไฟเอ๊ทีนี้ไฟก็กลับมาติดแล้วนะจ๊ะกูต้องเดินกลับไปในบ้านกู <laughs> เอาไปครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ย ไปกลับเข้าไปในบ้านกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ดู เฮ้ยเหี้ย อะไรเนี่ยเหี้ยตำรวจมึงมีมีมึงมาอีกแล้วเหรอ เอ้าไอ้เหี้ยแอนดิว โอ้มึงกูควรดีใจหรือเสียใจที่เจอมึงเนี่ยอุ้มไอ้เหี้ย <laughs> เฮ้ยไอ้ตำรวจมึงทำให้กูกลัวเนี่ยมึงมาทำเหี้ยอะไรแถวนี้เฮ้ยขอโทษนะแต่คือพอดีฉันเนี่ยไม่รู้อะไรไปนิดหน่อย ก็คือง่ายๆเหมือนตำรวจเนี่ยมันพูดประมาณว่า มันแอบมองเรานะครับเหมือนแบบคอยรักษาความปลอดภัยให้เราอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะครับแล้วมันก็สงสัยนะครับว่าเรามาทำอะไรที่นี่นะครับ เออเฮ้ยเฮ้ยแต่กูควรดีใจใช่ไหมตำรวจมาแล้ว <laughs> เฮ้ยดีใจเฮ้ยเอ้ยตัวเอ้าตัวเราไม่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 บอกมันนะว่าแบบ มันเจอแล้วอ่ะเจอนักโทษหลบหนีแล้วอ่ะ เฮ้ยไอ้ตำรวจเอ้ยตัวทำไมตัวเราตัวตัวเราต้องบอกแล้วนะจังหวะเนี้ยถ้าตัวเราฉลาดอ่ะ โอ้พอดีขอโทษนะพอดีผมออกมาข้างนอกเพราะว่าไฟบ้านผมมันดับผมก็เลยมาซ่อม generator โอ้เข้าใจแล้ว แล้วว่าแต่ไอ้ข่าวนั้นเนี่ยนักโทษหลบหนีที่ว่ามันคือฆาตกรต่อเนื่องหรือเปล่า ก็ไม่เชิงหรอกนะไอ้คนนั้นเนี่ยมันก็แค่เป็นบุคคลที่เอ่ออันตรายแล้วก็หนีออกมาหลบๆแถว area นี้เท่านั้นเอง เอาเป็นว่าฉันอยากให้นายอยู่ในบ้านแล้วก็ไปพักผ่อนเถอะ เฮียตัวเรามันฉลาดมากเลยอะเฮียทำไมมันมันไม่พูดวะตัวเรามันน่าจะเห็นแล้วนะทุกคนว่า มันมีคนแอบเข้ามานะครับแล้วมันน่าจะเป็นไอ้คนที่ตำรวจคนนี้ตามหาโอเคขอบใจมากเลยครับ โอ้โหแล้วไอ้ตัว เอ้าภาพตัดมาที่ตัวละครเราเข้ามาในห้องนอนแล้วนะครับณเวลาตีสามเนี่ยตัวผมก็ได้ทำการตื่นขึ้นมาเพราะว่าผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเข้าดังออกมาจากที่ห้องน้ำโอ้โหไอ้เหี้ยคือกูบอกแล้วไอ้นั่นอะแม่งแบบเถื่อนมากไอ้เหี้ยเข้ามาในบ้านกูไม่พอแม่งใช้ห้องน้ำนะครับใช้ห้องน้ำแล้วก็ไม่กดด้วยนะครับความเถื่อนของแม่งโอเค โอเคครับคือแต่คือตอนนั้นอะก่อนที่ผมจะไปซ่อม generator ผมเห็นมันเดินขึ้นมาชั้นบนนะ มันน่าจะไปแอบอีกห้องหนึ่งที่มันผมเปิดไม่ได้ชัวร์เลยวะ ไม่ก็แอบในห้องนอนกูนี่แหละมีสองอย่างเนี่ย อ๋อโอเคครับแล้วประเด็นคือกูต้องเดินไปเช็คใช่ไหมเพื่อน มึงพูดแบบนี้กูต้องไปเช็คใช่ไหม เย้นักโทษเฮียมึงมึงจะเข้ามาในบ้านกูมึงก็ขอกูดีๆก็ได้เดี๋ยวกูให้เว้ยเพื่อน เฮียเดี๋ยวกูอบพิซซ่าให้กินด้วยมึงขอกูดีๆก็ได้ ไปครับกูต้องลงไปเช็คอีกรอบหนึ่งนะกูต้องไปเช็ครอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย แม่กลิ่นแม่งลอยมาเลยเฮ้ยห้อง <laughs> ใช้ห้องน้ำไม่กดซะด้วยนะ <laughs> กูต้องไปเช็คเฮ้ยกูต้องไปเช็คอีกแล้วอ่ะ มึงเป็นอะไรกับห้องน้ำวะเนี่ยเกมนี้ <laughs> กูไปเช็คห้องน้ำกี่รอบแล้วเนี่ย อ่ะไปนะสามสองหนึ่งนะ สามสองหนึ่ง โอ้ยชัดเจนไม่กดไอ้เหี้ยมันมันใช้แล้วมันไม่กดนะแต่มันปิดเอาไว้เฉย แล้วไงอ่ะ แล้วไงวะ อุ้ย เอาอะไรอ่ะ เอาเมื่อกี้เอาเมื่อกี้เหมือนตัวละครเราได้ยินเสียงเคาะ มาจากห้องน้ำสาธารณะนอกบ้านเรา อยู่ดีตัวเราแม่งหันไปเองอัตโนมัติเลย โอเคงั้น งั้นงั้นงั้นคือต้องไปเช็คใช่ไหมตรงนั้น อะไรเพื่อนมึงแล้วแล้วมึงเดินออกมาเช็คทำไมเนี่ยบางทีคนเขาอาจจะมาขี้ตอนดึกก็ได้นะเพื่อนมึงไปเช็คเขาทำไมเนี่ยมึงโรคจิตปะเนี่ยพูดหน้าไงกูว่าอะไรเฮ้ยขอโทษครับพี่ พี่เขาไม่ตกใจหน่อยเลยเหรอ คือเขาทำธุระอยู่แล้วกูมาเปิดเอ้า อะไรวะแม่งนิ่งจัดเลยเฮ้ยมันมันมันทำอะไรอยู่วะ เฮ้ยฮัลโหลพี่มึงสบายดีปะเนี่ย ทำไมมึงมึงเยี่ยวท่านั้นเนี่ยมึงสบายดีไหมเนี่ยเพื่อน พี่ ฮัลโหลเพื่อนสวัสดีเพื่อน มึงมาทำอะไร อ๋อไม่มีอะไรครับผมก็แค่มาเข้าห้องน้ำหมายความว่าอะไร เอ้ามึงมึงตัวกูแม่งงงอะไรเนี่ยเหี้ยเขาอยู่ในห้องน้ำแล้วเขาโอ้โหเหี้ยตัวกูยังไม่รู้เลยว่าเขาทำอะไรเหี้ยกูงงมาก ก็พอดีคุณเนี่ยทำเสียงดังออกมานิดหน่อยนะในห้องน้ำที่คุณอยู่เนี่ย โอ้ขอโทษทีครับผมใช้ห้องน้ำดังไปหน่อยนะ พอดีขี้ผมมันก้อนใหญ่ไปหน่อยนะครับ <laughs> เอาเป็นว่าอย่าให้ผมเนี่ยต้องมาเช็คอีกรอบนะคุณทำเสียงดังผมตื่นเลยเนี่ย เดี๋ยวผมเรียกตำรวจเอาซะเลยนี่ โอ้ <laughs> แล้วตัวเรามีการบ่นด้วยนะครับว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะกลิ่นนั่นมันคือกลิ่นอะไรนะทำไมมันเหม็นจัง โอ้มันก็เป็นกลิ่นห้องน้ำเนี่ยครับไม่เห็นมีอะไรเลย โอเคโอเคครับเป็นว่าผมจะไม่สงสัยอะไรแล้วกันนะ เฮ้ยตัวเรา เฮ้ยอ๋อตัวเรากูลืมไปทำไมแม่งไม่ค่อยฉลาดเฮียตัวเราแม่งเด็กอายุสิบห้านะครับจริงๆไอ้นี่ก็น่าจะเป็น ไอ้คนร้ายหลบหนีที่ตำรวจตามหาป่ะ เออแล้วแม่งมาทำอะไรดึกค่ำๆกลางคืนนะฮะอยู่แถวนี้ แม่งรับล่อๆจัดเอาเป็นว่าขอให้ฝันดีแล้วกันครับ เออไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหรือว่ามันเป็นคนปกติวะ มันอาจจะเป็นคนปกติก็ได้เว้ยอาจจะเป็นคน คนดี ที่มาเข้าห้องน้ำตอนดึก นะครับเข้าห้องน้ำสาธารณะตอนดึกอาจจะเป็นคนดีก็ได้เว้ยมันมีหลายหลาย option หลายตัวเลือกนะทุกคนนะผมว่า ไอ้นี่มันก็น่าจะเป็นคนดีป่ะวะไม่รู้นะ เกมอาจจะพีคก็ได้นะครับ เออแต่กูแต่กูว่าความจริงเนี่ย ไอ้แค่ฆาตกรเนี่ยอยู่ในบ้านกูเว้ยฆาตกรอยู่ในบ้านกู <laughs> ไอ้นี่มันไม่น่าใช่กูว่านะเดาเดา กูเดานะ กูต้องกลับเข้าบ้านใช่ไหม โอเคไอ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 พ่อหนุ่มนั่นแม่งก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ แต่ที่มีเนี่ยบ้านกูเนี่ยกูว่าบ้านกูน่าจะมี กูกลับเข้ามาแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ย <laughs> เฮ้ยกูจะเจออะไรอีกไหมเนาะ กลับเข้ามาในบ้านกูแล้วเนี่ย อุ๊ย กูได้ยินเสียงอะไรสักอย่างบนห้องข้างบนหัวกูนั่นแหละ ใครมันทำอะไรวะ โอเคนะทุกคนต่อจากนี้นะครับ ผมจะทำการกั้นหายใจหลับตากั้นทุกอย่างวิ่งกลับไปห้องนอนกูโอเคนะ โอเคโอเค กูทำสำเร็จโอเคอุ้ยมันยังไม่มีอะไรได้ไงอ่ะ มันยังไม่มีอะไรได้ไงอ่ะ เกมจริงๆเขาเหมือนทำให้แค่เราระแวงนะครับแต่คือทุกอย่างมันดูปกติมากเลยนะณเวลาตีสี่เนี่ย ผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันเริ่มแปลกแล้วนะคืนนี้ผมตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างอีกแล้ว โอเคนี้ชัดเลยเสียงคนปิดประตูเปิดปิดประตู ผมรู้สึกเริ่มกลัวแล้วสิผมได้ยินเสียงใครบางคนเปิดประตูห้องถัดไปจากผม และซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นในบ้านผมด้วยมันค่อนข้างจะเป็นไปไม่ได้เลย โอเคเพื่อนมึง เฮ้ คือก่อนหน้านี้เกมก็ทำให้มันทุกอย่างมันดูน่ากลัวเว้ยแต่ความจริงมันปกติทุกอย่างใช่ไหม แต่กูว่ารอบนี้แม่งเอาจริง กูเดินออกไปน่าจะเจอจริง คือคือที่ผ่านๆมากูยังไม่เจอใช่ไหม เกมแม่งบิ้วมานานแล้วไง กูว่ามันมันบิ้วมานานแล้ว กูว่าแม่งต้องมาแล้วช็อตเนี้ยแหละ เปิดประตูไปเฮ้เออไม่มี <laughs> ไม่มีไม่มีนะ ยังไม่มียังไม่มี ไอห้องนี้ใช่ไหมเพื่อน มึงจะให้กูไปเช็คห้องนี้ใช่ไหมเพื่อน เชมึงโหดเกินอ่ะไอ้เหี้ยมึงเอากูโหดเกินอ่ะ กะเล่นกู นั่นกูว่าแล้วเพื่อน มึงมึงเห็นใช่ไหมเพื่อน มึงเห็นเหมือนกูใช่ไหม โอ้โห แต่คือตัวละครเราแม่งไม่เห็น แม่งจะจะด้านด้านด้นไปเช็คให้ได้ เออไปเช็คก็ไปเช็คว่าเพื่อน ตายก็ตายว่าเพื่อนนะ เออ หรือว่ากูควรลงไปชั้นล่างดีวะ เฮ้ยจริงๆ จริงๆผมว่าเกมเขาทำตัวเลือกให้เรานะ หนึ่งก็คือวิ่งออกไปชั้นล่างเพื่อที่จะหนีเลย นะครับ หนีออกไปด้านนอกบ้านเลย ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า สองก็คือเดินไปเช็คประตูห้องถัดไปจากเราที่เราได้ยินเสียง โอเค แต่กูว่าเกมน่าจะต้องการให้เราไปเช็คว่ะ ไปก็ไปวะฮะ เฮ้ยดูตอก อะไรวะ กูโดน อันนี้คือ เขาบอกว่าผมได้ ending หนึ่งทับสองนะครับ หรือว่า true ending ฮะ กูตายเนี่ยนะ กูตายเป็น true ending เหรอ อันนี้คือผมตายนะ แต่กลับเป็น true ending true ending ก็คือฉากจบที่แท้จริงนะครับ อันนี้ก็คือเขียนบทเกริ่นท้ายนะครับว่า และนี่ก็คือฝันร้ายที่ผมได้เจอมาทั้งหมดทั้งสิ้น อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ ก็คือสรุป เหมือนมันเป็นแค่ฝันเหรอ ที่เขาพิมพ์เนี่ย เห็นว่าเขาเขียนเนี่ย หลังจากนั้นเหมือนตัวละครเราบอกว่าตัวเราก็โดนใครสักคนเนี่ยตบแล้วก็เราก็ตื่นขึ้นมานะฮะ น่าจะเป็นพ่อแม่เรามั้ง คือสุดท้ายมันก็เป็นฝันร้ายเหรอ อ๋อ แล้ว ending สองคืออะไรล่ะ ผมอยากรู้อะ เออ อันนี้ไม่รู้นะครับทุกคน เฮ้ย เขามีให้เรากลับไปที่ checkpoint ด้วยเหรอ อ๋อ เพื่อที่จะไปหา ending สองใช่ไหม อ๋อ โอเค โอเค อ๋อ นี่ไง โอเค ตามหา ending ที่สองนะครับ โอเค อันนี้เรากลับมาจุดที่ เขาให้เราตัดสินใจเลือกนะครับ โอ้ ดีดีดี ผมว่าแล้วมันต้องมีให้เราเลือกนะครับ ว่าเราทำอะไรได้ เมื่อกี้ผมไปเช็คใช่ไหม ซึ่งเป็นทางเลือกที่โง่ที่สุดนะครับ <laughs> เดี๋ยวลองเล่นฉลาดบ้างรอบนี้ เราลองฉลาดฉลาดกันบ้าง โอ้ย ผมรู้สึกกลัวมากเลยนะ ผมได้ยินเสียงคนเปิดประตูในบ้านของผม ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลย โอ้ว้าว <laughs> เฮียมันโอ้โหเฮียเพื่อน โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าเกมเขาจะให้เราทำอะไรนอกจากเดินไปเช็คนะครับ กูเดินออกมาแล้วนะ แล้วประตูแม่งก็เปิดต่อหน้ากู สิ่งที่ทำได้คือโทรแจ้งตำรวจ ไม่มีสัญญาณ อ๋อ โอเคครับทุกคนฉากจบอันที่สองก็คือวิ่งออกจากบ้านเพราะว่าพอผมมากดที่โทรศัพท์มันบอกว่าเหมือนสัญญาณจะถูกตัดไปทางเลือกของฉันทางเดียวก็คือวิ่งออกไปจากบ้านให้ได้ไวที่สุดโอเคนะต่อจากนี้กูเป็นจูกูจะเป็นยูเซนโบนะครับทุกคนนะไม่ต้องสนใจนะว่ากูจะเป็นอะไรกูไปแล้วจ้าไอ้สัสอะไรอะประตูล็อกมึงบ้าเปล่าเพื่อนกูอุตส่าห์กั้นใจวิ่งมา เหมือนตัวเราบอกว่าประตูเนี่ยโดนใครบางคนล็อกเอาไว้นะครับต้องหาทางออกอื่นฉันคิดว่าเอ่อมีจุดบางจุดภายในบ้านของฉันที่สามารถพังออกไปแล้วก็หนีออกไปได้ก็คือห้องนอนของฉันโอเคผมรู้แล้วตรงนี้ตรงนี้มีค้อนอยู่ในห้องเราใช่ไหมต้องหยิบค้อนมาโอเคต้องหยิบค้อนมาเพื่อที่จะไปพังหน้าต่างของห้องนอนเรานะครับแล้วก็กระโดดหนีออกไปแม่งเลยเอาไปกูวิ่งนะกูวิ่งนะทุกคนกูวิ่งนะนี่ไงหน้าต่างบ้านกูปีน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 เพื่อนปีนโอ้โอเคครับโอ้นี่เป็น ending โอเคเราได้ ending อันที่สองแล้วนะครับทุกคนมันชื่อว่า escape ending โอ้เอ๊แปลกนะจริงๆ ending อันนี้มันควรชื่อว่า true ending ใช่ไหมเออหลังจากนั้นเนี่ยผมได้ทำการกระโดดหนีออกมาจากหน้าต่างเอาเป็นไงบ้างครับทุกคนอุ๊ยผมสำหรับส่วนตัวผมนะเกมนี้แม่งสุดจริงนะครับเออถือว่าแม่งแบบเป็นเกมแนวจิตวิทยาที่ค่อนข้างมันมากนะครับ <laughs> ไม่รู้เป็นไรแต่กูรู้สึกมันมาก <laughs> แม่งฉากฉากแม่งแบบเนี่ยปะฉากตำรวจมานี่แม่งแบบเหี้ยกรี๊ดมันเลย <laughs> แม่งเอา jump scare สุดเลยเออผมว่าเออผมว่ามันก็น่ากลัวแหละแต่ไม่เท่าไหร่หรอกไม่เท่าไหร่แค่ตะโกนตกใจทำตกใจไปงั้นแหละนะครับอืมเกมนี้สร้างมาจากเรื่องจริงหรือเปล่านะครับไม่รู้นะอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะโอเคครับทุกคนก็คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ผมกันด้วยนะครับทุกคนนะเออแล้วก็อย่าลืมกด sub ด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทุกคนโอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายไปเจอกันใหม่นะครับผม